เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมก็เลย ข้ามลงไม้ไปแล้วก็มาใส่ใจกับสิ่งนี้แทน เออเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ขยับเข้ามา เออ ไหนดูซิใช้อะไร หินอีกแล้วเหรอ สิบสองก้อน จัดไป วิ่งเก็บตั้งนานลืมไป อีเตอร์หินก็มี เออ เออ อืม ขอแบบหนักหน่วง มันได้ไหมเนี่ย มัน มัน มันได้ไหมเนี่ย มันได้จริงไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะคุณพี่ มันได้จริงไหมเนี่ย เอ้า เอาต้องขุดตรงนี้เหรอ <laughs> ไปขุดตรงนู้นตั้งนาน หมด เอ้า อ๋อขุดแล้วเข้าตัวเลย โอ้ย เอ้ย มา เอ้ย มา โอ้โห ต้นซุงสิบเลยเหรอ ได้ได้ไม่มีปัญหา บอกเลยว่าไม้บ้านเราเพียบ อืม เออ เอ้ย กระเด็น <laughs> เดี๋ยวเราหิว เอ่อ ขอล่าสัตว์ก่อนแล้วกัน ไม่ได้ ท้องต้องอิ่ม วันนี้อยากกินเนื้อกวางมีเดียมแรต้องได้กิน มา เดี๋ยวกวางน้อย ตัวนี้เลย โอ้ ตัวใหญ่นะนี่ เออ โดน <laughs> โดนขา <laughs> เอ้า เราหาย อ๋อ อยู่นี่ เอ้ย <laughs> วึด เอ้า เออ โดน โดน ไล่ล่าแบบไม่หยุดยั้ง เราวิ่งอย่างไว เดี๋ยว อุ๊ย ขวานฟรี ขอบคุณครับ กวางน้อย ไม่ใช่ ไม่ใช่หมา ไม่เอา โอ้ย เดี๋ยวมีแต่หมา เอ้า ตัวเมื่อกี้อะ เอ้า <laughs> อยู่นี่เฉย เอ้า ติดบั๊ก เอ้า เฮ้ เอาของฟรีดิเงี้ย เอ้า อุ้ย เนื้อกวางฟรีก็มา ขอเลยแล้วกันนะครับ อ้าว โอ้โห อึดด้วย อึดด้วย จะตายแล้วใช่ไหม เดินช้า ขอเลยขอบคุณครับ อืมกินแบบซาชิมิได้ไหมเนี่ย <laughs> อุ้ยเนื้อยี่สิบสองเอาเรื่องจัดเยอะแบบ อิ่มโอ้ไม่ไหวแล้วหิวไส้จะขาด ขอแบบมีเดียมแรด่วนๆมาจุดไฟ อ่า ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นอนหลับ มา อ๋อหอมอือ อุ้ยท้องร้อง <laughs> มาดิคนเล่นกินหนมสบายใจแต่ตัวละครนี่หิวท้องจะอยู่ เดี๋ยวท้องจะอยู่ไส้จะอยู่ดิ ระหว่างนี้ก็กินหนมรีแลก <laughs> ท้องร้องใหญ่แล้วมึงเอ้ย เอ้ย มา มานั่งกินข้างนอกขอแบบ แสงยามเช้าอุ่นๆกับ เนื้อ หายอ๋ออยู่นี่ โอ้ยบอกเลยอืมอิ่มอืมกินแบบเร็วมาก อิ่มสุดๆมีหนังสัตว์ห้าอัน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนหนักเปล่าหนักเปล่า อร่อย น้ำคลอง <laughs> ใสสะอาด ไหนดูซิ ท่อนสูงสิบ ลืมได้ไงเนี่ย เก้า สิบอ่าพอดีโอ้โห แล้วแบบ ต้องไปทำงานต่อเสียงเป็นไร เดินไม่ออก <laughs> ช่วยด้วย ลงไม้ช่วยฉันด้วย อืมเอ้ยถ่ายเทน้ำหนัก เอ้ยต่อไป กิ่งไม้ กับท่อนซุงแบบ a lot of มาจัดไปหลังบ้านมีเป็นร้อยบอกเลยมาดีห้าสิบอันแล้วเอาดี บอกแล้วทั้งป่ายังได้ให้สิบหลังสิบสิบหลังนี่คือแค่กิ่งไม้นะ <laughs> ไม่นับต้นไม้ต้นไม้น่าจะหมดป่า บอกเลยพี่ให้เป็นร้อยน้อง ร้อยปะล่า มา แค่ไหนก็ไม่หวั่นบอกเลย อืมจะทุบให้หน้าแหกอืม ขอแบบ เน้นๆอ่ะเออไม่หน้าแหกไม่เลิก บอกเลย เออ มาไม่หวั่นอยู่แล้วเออ ขอแบบเน้นๆเลยขอแบบ ตีแบบมือแตกไปเลย โอ้โหโอเคตีจนหน้าจะมือแล้วตอนนี้ <laughs> ซ่าซ่าซ่าจัด อย่างนี้นี่ซ่าเดี๋ยวไปไปซ่ากับควายป่า จำได้ขึ้นใจบอกเลย แค้นนี้ฝังหุ่น บอกเลยจะต้องมีการแก้แค้นกันเกิดขึ้น หมาบอกเลยว่าเหลือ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  ใช้อะไรอีกไหม ฟางท่อนซุง โอ้ยสบาย ให้ทั้งหมู่บ้านเลย เพราะเรามีสวนฟาง เท่าไหร่ไม่รู้แต่ สองร้อยไหมล่ะ สามร้อยไหมล่ะ <laughs> ทั้งคลองไหมล่ะ ทั้งคลองไหมล่ะ โอ้โห เยอะขนาดนี้ ไม่ใช่ดื่มน้ำ ต้นกก ชอบอย่างเลยต้นกก ต้นกกคือต้นอะไรนี่ ต้นกกเป็นมากกว่าวัชพืช ต้นกกเป็นไม้ล้มลุก ซึ่งหลายคนมักมองว่าต้นกกเป็นวัชพืชที่ไม่มีประโยชน์ใดๆเลย มี มีแน่นอน มันมีแน่นอนแบบไม่ต้องสงสัย ใช่แล้ว และมันจะมีมากๆ มีที่สุด จัดไปร้อยหนึ่งหน่อๆ แล้วมืดอีกแล้ว นี่ไง เวลาสร้างทำไมต้องมืดตลอดเลยเนี่ย พี่มีเป็นร้อย มา ให้สิบหลังบอกแล้วให้สิบหลัง ต่อไปก็เหลือแค่ท่อนซุง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ถ้า ถ้า ถ้านับไม่ผิดนะนะ โอ้โห แล้ว อืดอืด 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 อืดอืดที่เป็นเพลงนะ อันนั้นออนแอด เอาดิ เล่นเอง ตอบเองด้วย อืม เอา หมด สอง สาม เอา เดี๋ยว เดี๋ยว สาม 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 เออ สี่ เฮ้ย มีกิ้งมาให้ด้วย โอ้ย thank you delivery วะเนี่ย เออ จัดมันก่อนเลยมุงหลังคา เอ้ย มาดี มาดี เอ้ย อืม หวั่นที่ไหน หวั่นที่ไหน เออ เงี้ย อยู่ๆก็หลับ หลับคาที่ นะครับผมนี่คือบทลงโทษของคนดีด แล้วอาหารน้ำเต็ม โอ้ย เอาเรื่องจัด อย่างนี้ก็ได้เหรอ งี้ก็ไม่ต้องกินแล้วดิ <laughs> กินแหละ มา เอ้ย easy บอกเลย easy เอา เอ้ย เสร็จแล้ว โอ้โห มาแล้วบ้านร้างใหญ่ คลังเก็บของไม่ใช่เหรอ โอ้โหเป็นพันบอกเลย ย้ายของเลย ย้ายของเลย ย้ายไปให้หมด โอ้โหมีเป็นพันใครจะไม่อยากใช้ใช่ไหม โอ้โห จัดไป ใส่เท่าไหร่ก็ไม่เต็ม สมแล้วที่เป็นโรงเก็บของ สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เราไปเล่นไป นี่ และสิ่งที่เราจะขาดไปไม่ได้นั่นก็คือ อยู่ไหนวะ นี่ไง เอ้ย เอาตรง เอ่อ ตรงไหนดี ตรงนี้มันเลยแล้วกัน เออ ใช่อะไรไหนดูสิ ท่อนสูงอีกแล้วเหรอ เอ้า โอ้ย พอดีเลย เหมือนรู้อะ เหมือนรู้อะ เอ้ย พอดีเกิน อื้อหือ รู้งาน รู้งาน เด็กมันรู้งาน เอ้ย ท่อนสูงสี่ สบายหรือบอกเลย อ้าว รู้งาน เด็กมันรู้งาน มันมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ไอ้ที่ทิ้งเมื่อกี้แน่เลย เอ้ย เด็กมันรู้งาน ฟางแปด เหมือนจะเก็บไว้ในนี้หรือเปล่า โอ้โห บายบรือ บายบรือ เรามีอยู่เจ็ดสิบ ไม่ใช่เจ็ดสิบหรือหกสิบ เสร็จด้วยความรวดเร็ว โอ้ easy บอกเลย easy มีน้ำกินแบบ easy ถึงเราจะกินแค่น้ำคลองก็เถอะ เฮ้ย มีถังนี่ใช่ไหม เออ ต้องลองสักหน่อย ครับ ครับได้ด้วย อุ้ย อุ้ย ตักน้ำ อุ้ย อุ้ย เท่จัด แล้วไง ในน้ำมีถัง ถังน้ำกินได้ โอ้ย ไม่ใช่กินนี่ดื่ม เอ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง มีน้ำใช้ เอาเก็บไว้นี่ก่อนแล้วกัน เอ้ย เพราะยังไงเราก็กินน้ำคลองอยู่แล้ว เดี๋ยวถ้าเราเอาคนมาอยู่ด้วยเราต้องใช้เนาะ ฉะนั้นก็เก็บไว้ตรงนั้นแหละ แล้วไงต่อ ถนนไหม เออ ก็ต้องทำถนนไง ว่าแต่ มันยังไม่เชื่อมกันเลย เดี๋ยวทำให้มันเชื่อม ตรงนี้ เออ เข้าไปตรงนี้ เอ้ย มาแล้ว เริ่มเห็น เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่าง เออ ตรงไหนอีกหลังดิ ตรงข้ามเลยเหรอ ก็ดีนะ แต่เดี๋ยวยังก่อน เอ๊ะ แต่ แต่มันต้องอันนี้นี่หว่า เอาเลยละกัน เอ้ย เฮ้ย โคตรจะได้ อืม ดูเจ้าตัวเนื้อนั่นสิ ช่างน่ากินเหลือเกิน แกน่าจะรู้ตัวใช่ไหมว่าแกน่ะน่าอร่อย อีกสองทีพอหรือไม่ ขอบคุณครับ <sighs> นั่นแน่มาแล้วของใหม่ ของใหม่อุ่นๆจากเตา ไม่ไม่ก็ไม่จากเตาเราเอาของใครมาก็ไม่รู้ อืม เอ้ย เอากิ่งไม้ก่อนแล้วกันเนาะ ต้นสูงเริ่มจะไม่มีแล้ว กิ่งไม้ก็ได้เหมือนกันอยู่ได้เหมือนกันมามีเพียบกิ่งไม้อะ แต่ท่อนสูงนี่ขอลาก่อนเริ่มเริ่มเริ่มจะไม่มีแล้ว ถ้ากิ่งไม้พรี่ให้ได้เสมอ มาดิมามาใครจะไปก่อนมา มา มาวัดกันเลยใครจะไปก่อนโอ้กูกูไปก่อนแน่เลย เงี้ยไปก่อนนะ ทำไมแป๊บ ได้ได้ได้ ถึงเราจะแพ้แต่เราก็ยังกลับมาล้างแค้นได้ต่อ บอกเลยไม่มีใครยอมใครแน่นอนเออ อืม เอ้ยของมันมีเติมของมันมีเติม เอ้ย เอ้ยเอ้ยอ้าวหมดดีนะไม่ทำกำแพงไม้เนี่ยเปลืองเอาเรื่องเลยต้นเมเปิล เอาจริงๆต้นเมเปิลเป็นต้นที่ผมชอบมากเลยนะใบมันสวยมากเลยโดยเฉพาะตอนใบเป็นสีแดงนี่แบบ วิคือดี เอ้ยมาดิทำไมมันใช้ท่อนสูงเยอะจังนี่ มา มาเหลืออะไร สูงสี่โอ้ย ชีวิตเอ้ย เดลิเวอรี่เอ้ยเนินตรงนี้ดีจังเลย อุ๊ยแต่หนักอีกแล้ว เออ มาจัดไป เอ้ย เออ เอ้ยครึ่งคลิปได้มั้งเนี่ยสร้างบ้านเนี่ยฮะ ถือว่าแบบ ดูดีดูดีเลยดูดีอยู่ แล้วแบบลืมลืมทำรั้วไง ต้องทำไหมอ่ะ ทำแหละทำแหละ แต่แต่แต่ขึ้นขึ้นโครงไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมจะลองไปหาคนมาอยู่หมู่บ้านดูเนาะ เอ้ย ก็ต่อตรงนี้ เข้าไปอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ ไปตรงนู้น เดี๋ยวเราก็ต้องมีเล่นมุมหน่อยนึงเอ้ย เอ้ย คือแบบ สวยแน่นอน แล้วก็เว้นเว้นที่เข้านิดนึง เอ้ย บอกเลยถ้าทำออกมานี่ สวย สวยแน่นอน เราจะทำลึกแค่ไหนดี อืม ขอนึกภาพในหัว อืม โอ้ รู้แล้ว รู้แล้ว ทำถนนไว้รอเลยแบบนี้ ภาพในหัวมัน มันแบบว่ามัน มัน มันมา ภาพมันมา ตรงนี้ ประมาณตรงนี้ เออ ตรงนี้ อย่างนี้แล้วกัน เอ้ย คือภาพมันมาไง ภาพมันมาอะไรก็ได้จังหวะนี้ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว แล้ว เออ นี่ บอกเลยว่าหมู่บ้านเราจะเป็นหมู่บ้านที่ยิ่งใหญ่และสวยงาม เพราะป่าแถวนี้สมบูรณ์เหลือเกิน ถ้าไม่นับว่าเราตัดไปทำบ้านหมดแล้ว <laughs> ส่วนตรงนี้ก็ ต้องเอาถังน้ำมาใส่ไว้ก่อนเลย รอรับคน นี่ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเนื้อค่อยไปล่าเอา ดูเหมือนตอนนี้สิ่งก่อสร้างเราจะจำกัดแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองไปหาคนมาอยู่ แต่ก่อนอื่นเราต้องมีอาหารให้พวกเขา เพราะฉะนั้นตัวนั้นเลยพี่น้อง ล่านานอีกอะ ขอแบบเน้นๆที่หัวได้ไหม เอ้ย เข้าคอไปดิ ยัง ยังมีหล่นอยู่ หยิบ ขอแบบเน้นๆนะ ขอแบบนายพรานสไนเปอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 หยุดวิ่งได้แล้วพี่ไม่มีคนตามแล้วเปล่าพี่คิดเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โจทย์เก่า เอาเลยแล้วกันโจทย์เก่าเนี่ย เอ้า เอ้า อะไรดิ เอ้า เอ้า เอาก็ขอเลยแล้วกัน ตัวนั้นเอาเอาไว้ก่อน ขอแบบ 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 เออขอแบบ เอ้า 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 เดี๋ยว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 ไม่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 พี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 ่ผมขอโทษพี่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 ผมผมผมขอโทษพี่พี่พี่ผมผมไม่ทำแล้วก็พี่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  เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันเรียกพวก เฮ้ยเดี๋ยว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 พี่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 ผมแล้วก็พี่พี่พี่ผมมีแล้วก็พี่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 ผมแล้วก็พี่ <laughs> โอ้ยอย่าพึ่ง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 อย่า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 เราอย่าอย่าอย่าเราเราเราคุยกันได้ใช่ไหมเราคุยกันได้อ่าละละ <laughs> เราคุยกันได้นะเราคุยกันได้เราคุยกันได้ตีตายได้ไหมตีตาย ไง เอาได้ด้วย <laughs> เอาได้ได้ได้เฉย เอ้า เอ้านี่ก็ easy อะดิ โอ้ย เดี๋ยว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 รอเลยรอรับเลยนะนะนะแก๊งเมื่อกี้นะนะ ผมรอรับเลย มา จัดของมาให้ ต้นเดียวไม่พอสองต้นเลย อย่าไปให้พรุนเลยสิบอันเน้นๆ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าหนีนะเดินมาแล้วอย่าหนีนะ ทิ่มนะบอกเลยทิ่มนะ อย่านะอย่านะ เข้ามาโดนทิ่มนะอย่านะอย่านะ เออขอแบบ เออขอแบบ เงี้ย ไม่โดนหยุดก่อน หยุดก่อน เอา ฮะโจทย์เก่าเหรอโจทย์เก่าจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม อ๋อเออเดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อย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  เข้ามาเข้ามา easy easy บอกเลย easy โอ้ยังอยู่ จัดไปงามๆจัดไปงามๆเหลวพี่ชายกลับมาก่อน ขอขอยืมเนื้อแป๊บเดียวพี่ชายเดี๋ยวเอามาคืนแค่จะจัดงานฉลองต้อนรับ สมาชิกหมู่บ้านใหม่ กลับมาก่อนกลับมาก่อนยืมยืมแป๊บเดียวยืมแป๊บเดียวเดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืน <laughs> จริงๆเดี๋ยวคืนโอ้ยนะตามไม่ทันแล้วพี่อย่าพึ่ง กลับมาก่อน เอ้ยไม่โดน โอ้หนักนะนี่ เอ้ยเข้าหลังดิเข้าหลังดิอืมชอบเข้าหลังนะนี่ <laughs> โอ้หนักเยอะเอ้ย จังหวะนี้ จังหวะนี้บักแล้วใช่ไหมอือนี่นี่ถ้าไปบักกูทั้งวันแน่ๆเลย ขออะไรครับพี่ เอ้ยขอบพระคุณอย่างสูง อย่างหนักด้วย ได้เนื้อมาเท่าไหร่ โอ้โหสามสิบ แบ่งไปสิบก็พอที่เหลือเดี๋ยวเรากิน <laughs> มาไปหาคนอยู่หมู่บ้านกันดีกว่า เขาว่ากันว่าสะพานอย่างนี้ไม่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 เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไปหาคนไปหาคน มาเล่นอะไรเนี่ย อืมว่าแต่ quest จีบให้ความรักเพิ่มขึ้นอุ้ย quest จีบสาว นี่ไงเราจีบเขาแล้วก็เอาเขามาอยู่หมู่บ้านเดียวกับเราไงเฮ้ยโคตรจะเอาเรื่อง ถึงแล้วดูตรงนี้หน่อยสิ เฮ้ยตรงนี้คนนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย
Hello there.
มิลินดาอู้ ความรักศูนย์อายุยี่สิบสี่ ต้องมีชื่อเสียงห้าสิบเหรอ
Goodbye.
แล้วชื่อเสียงเราเท่าไหร่นี้ อ้าว <laughs> ลบเก้าสิบ what ทำไมลบเก้าสิบ ไปทำ quest ไหม ให้ชื่อเสียงเพิ่มไม่ได้ วันนี้ วันนี้ต้อง ไม่ทันแน่ ขอ วันนี้ทำ quest แล้วกัน เดี๋ยว part หน้าเราค่อยเอาคนมาอยู่ที่หมู่บ้าน แบบนี้ดีกว่า พี่อย่าเพิ่งนอนพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วคนนั้นไปอยู่หมู่บ้านเราได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้เจ็ดร้อยเมตร โอ้ shit ไกลมาก เอา warp ไปเลยแล้วกัน ตัดตัดตัด ข้างในบ้าน ฮัลโหล มันเจ้าจะหลงทางนะเจ้าหนู ไม่ไม่ไม่ได้หลง มา quest ไม่คุยด้วย ลุงอย่าเพิ่งนอน รีบนอนไปไหนลุง มาเลยมา มานี่เดี๋ยวนี้ ไม่ไม่คุยไม่คุยไม่อยากคุย รีบคือแบบรีบจัดเกลียดอ่านด้วยเร็วๆลุง โอเคต้องไปตรงเจ็ดร้อยเมตรอีกอะ ตื่นตื่นตื่นพี่น้องประชาชนตื่นตื่น มารับ quest ตื่น ตื่นเดี๋ยวนี้ ไม่ให้นอน ไปไหนต่อ ตรงนู้นร้อยเก้าสิบเมตร โอ้แล้วแม่สาวมิวเลยได้อยู่ที่เดิม คุยได้ไหมขอคุยอีกได้ไหม
Hello there.
จะจีบคนนี้ มันต้องคุยก่อนนะดิโอ้เป็นคนรักธรรมชาติเด้นี่ ใช่ไหมแล้วก็ชอบทำฟาร์มด้วยโอ้ย
Goodbye.
perfect จองคนนี้จอง เฮ้ยหลังนี้เลยหลังนี้เลย ตื่นตื่นพี่น้องประชาชนตื่นทำไมเป็นคนตื่นสายกันนี่เอ้าคนนี้เหรอ <laughs> มาไม่คุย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 เจ๊ไม่คุยเอ้า ต้องคุยเหรอ <laughs> เพียงแค่เคียวยาวเหรอไม่มีทางโอเคเอาเอาเอาก็ได้เอาก็ได้ฮะ คุยกับอีด้า เคียวราคาเท่าไหร่ what อ๋อต้องมีตังค์ใช่ไหม โอ้โอเคเข้าใจแล้วแล้วเราจะไปหาตังค์มาจากไหน ก่อนก็ต้องขายของไงเช้าแล้วพระอาทิตย์ส่องหัวแล้วตื่นได้แล้วโอ้ไม่มีใครสักคนเลย ทำไมตื่นสายกันจังอะ ลุงซื้อของเปล่า
How can I help you?
อ้าว
Have a good day.
ใครก็ได้เฮ้ยออกมาแล้ว เจ๊โอ้ ด่วนเลยด่วนด่วนด่วนเฮ้ยตุ๊กตาไม้ขาย
Hello there.
หมดเลย เฮ้ยร้อยหกสิบโอเค
See you soon.
ไว้เจอกันไปละโอ้ยเจ๊ออกมารับหน้าบ้านเลยเออ อยากได้อยากได้ตังค์ขนาดนั้นเลย มามามา ด่วนเลยเจ๊ อ่ะเอาไป เออ โอ้โหแล้วกูต้องกลับไป แค่นี้ใช่ไหมโอ้โหแล้วเจ็ดเจ็ดร้อยอีกแล้วหรืออีกแล้วหรือ เฮ้ยหกสิบแล้ว เฮ้ยมาเลยน้องมิวเรด้าจ๋าพี่มาแล้วจ้า
Hello there.
คุย อู้เฮ้ยได้แล้วเย้
Hello there.
ก่อนอื่นเลย เอ่อก่อนอื่นเลย
Hail, friend.
มามามาคุยเอ่อคุยยังไงดี อุ้ยนี่ไงขอถามอะไรหน่อยได้ไหม นี่ไง ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเจ้าคืออะไรตอนเด็กๆข้าอยากจะเป็นนักผจญภัย What ไม่ไม่อยากเป็นนักผจญภัย <laughs> แต่ตอนนี้ข้าไม่รู้ข้าอยากข้าแค่อยากจะมีความสุขเอาถามอันแรกเลยแล้วกัน เอ้ยห้าเปอร์เซ็นต์เจ้าชอบฤดูไหนมากที่สุด เฮ้ยสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเอาว่า ฤดูใบไม้ร่วงแน่นอน <laughs> นอกจากนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจว่าฤดูหนาวกำลังจะมาและเจ้าต้องทำงานหนักขึ้น Holy shit ขู่กันงี้เลยเหรอ่ะอุ้ยโอเคสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
See you soon.
โอเคเรากลับบ้านแป๊บ เอ้าไม่ต้อง part หน้าแล้วดิงี้เออเอางี้ก็ได้ <laughs> เอาเป็นว่า quest ตรงเจ็ดร้อยเมตรเอาไว้ทีหลังแล้วกันตอนนี้เรากลับบ้านก่อน เป็นแล้วใช่ไหมเอ้ยนี่ไงได้แล้วเอ้ยนี่ไงหายหมดแล้วอู้เยี่ยม โอเคก็แปลว่า เรียบร้อยเราเอาคนมาอยู่หมู่บ้านได้สำเร็จแล้วประชาชนสองคน สิ่งก่อสร้างสิบเอ้ยสร้างบ้านเพิ่มได้ มิวเลด้าอยู่ไหนก่อนนู่น ไปอยู่นู่น ก็เอาละครับสำหรับใครที่ดูจนจบแล้วก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ part สามครับผมบ๊ายบาย วู้ฮู้ อืม